สวัสดีครับอยู่ผม ChillChill GAMER นะครับ แล้ววันนี้ผมจะมา แนะนำวิธีการทำ quest ของเผ่ามังกรหลังจากที่เราเปิดประตูลิวาทานเสร็จแล้วนะครับ พอเรานำหัวใจมาเปิดเสร็จปุ๊บแล้วก็เข้าไปด้านในครับ มันก็จะมีเป็น quest ให้เราทำนะครับ นี่ครับ นี่แหละครับ ประมาณนี้ครับ ผมจะมาบอก คร่าวๆนะครับว่า quest นี้ทำยังไงนะครับ นี่เขาให้ไปที่ไปหาเกาะภูเขาไฟนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ด้านหลังของภูเขาไฟ แล้วเราก็จะได้ทำ quest กันครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่า วันนี้ผมจะหาเกาะภูเขาไฟและทำ quest นี้สำเร็จหรือไม่ไปชมกันเลยครับ ขั้นแรกของการที่เราจะไปหาเกาะภูเขาไฟได้ครับ ผมแนะนำให้คุณผู้ชมพกเพื่อนไปด้วยครับหนึ่งคนครับ นี่ผมก็จะเอาเป็นเพื่อนผมมาด้วยนะครับ นี่ครับ เอาไปด้วยเพื่อจะให้เขาช่วยในการทำพวก quest เกาะภูเขาไฟนะครับ ในการเคลียร์เกาะภูเขาไฟประมาณนั้นครับ เพื่อนผมก็จะใช้เป็นผลพระนะครับ เพื่อความสะดวกรวดเร็ว แล้วอย่างที่สองครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆ เตรียมนี้มาด้วยครับ เป็นแม่เหล็กนะครับ เตรียมไว้เราก็จะสามารถหาได้ง่ายมากขึ้นนะครับ หาเกาะภูเขาไฟได้ง่ายมากขึ้น เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าผมจะหาเจอหรือเปล่า ไปกัน ไป Let's go ไปกันเลย โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้สมาชิกมาเพียบเลยครับ พร้อมที่จะล่าเกาะภูเขาไฟแล้วครับ ทุกคนในนี้แทบจะมีตะเกียงล่าเกาะภูเขาไฟแทบจะหมดทุกคนเลยนะครับ อย่างนี้หาง่ายแน่นอนครับ ไปกันเลย นี่ครับมีคนเขาใช้เป็นเรือเกมพาร์ทครับ ช่วยในการหาได้เร็วขึ้นครับ งั้นเต็มตัวเลยครับ ไปกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวเราจะขับกันไปนะครับ Let's go โอ้มีเพื่อนมาหลายคนแล้วครับนี่หลายคนครับ น่าจะช่วยเราหาได้ง่ายขึ้น งั้นไปกันเลย Let's go ขับมานานมากแล้วครับยังไม่เจอแล้ว 6,000 เมตรแล้วครับ โอ้โห มันจะขนาดนี้ มันจะเกินไปแล้วนะทำไมมันไม่เจอเลยเนี่ย เพราะเหตุใดกันทำไมมันไม่เจอ
ตัวคุณนะครับ
ยังไม่เจอยังไม่เจอยังไม่เจอเลย เจอยังไม่เจอเลย
ทำไมมันยังไม่เจอ
ไม่รู้อ่ะเราไม่เข้าใจเลย
Hey, bro.
อุ้ยนี่ครับดูเหมือนว่าตอนนี้เราจะ เจอแล้วนะครับนี่โอ้โหกับภูเขาไฟครับ
Oh my God!
เรียบร้อยโอ้โห ดีใจไหมเพื่อนดีใจไหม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 
ดีใจจัดโคตรโหดเลย
นี่คนดีใจเลยครับผมเพื่อนผมก็ยัง
เอามา
ไปทำอีเวนต์กันครับคุณผู้ชม ไปครับไปกัน ผมเผ่ามังกรครับเดี๋ยวผมเตรียมเล่นอันนี้เลยครับ เดี๋ยวเราขอบอกไว้ก่อนนะเดี๋ยวเราจะอยู่ด้านหลังเดี๋ยวเราจะเตรียมตัวทำ
เราทำ quest เร็วๆให้เสร็จ
quest เผ่ามังกรแล้วนะ
นำเลย
โอเคโอเคพวกเองสู้ๆ
ได้
let's go
เอาใครจะไปอุดอ่ะ
เดี๋ยวไม่รู้สิ ได้หมดแหละเราได้หมดอ่ะ เดี๋ยวเราอุดเองก็ได้เดี๋ยวพวกเองเล่นนะ ไปกันเลยครับมากันเลย โอ้มีเสียงครับมีเสียงเพลง เล้าระทึกใจนะครับหุยหุยนี่ครับตรงนี้ ได้แล้วครับ1จุดได้แล้ว ไม่รู้ครับว่าต้องเล่นอีเวนต์ให้จบก่อนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ นี่ช่วยเพื่อนนะครับช่วยเพื่อนไปด้วย ในตัวนะครับนี่ เกาะภูเขาไฟนะครับโอ้โห ขนเยติขนเยติ นี่หาอุดรูครับเรียบร้อย โยนไปช่วยเพื่อนนะโยนช่วยเพื่อนไปด้วย เฮ้ยนี่ครับตรงนี้ตรงนี้ บอกเลยโดนอ่ะเรียบร้อยโดนขึ้นความเย็นครับขึ้นความเย็น อ่าฮะ นี่ครับทางไหนนะหาก่อนครับ มันเข้าทางไหนนะ หาไปด้วยครับให้คนหนึ่งเขาอุดครับ ถ้าจะตรงนี้ใช่ไหมครับ อ๋อต้องรออีเวนต์จบก่อนครับรออีเวนต์จบก่อน ต้องรออีเวนต์จบก่อนสินะโอเคโอเค ไปกันต่อครับ ทำให้ได้ทำให้ได้ สู้ๆนะ ช่วยกันนะดีนะครับมีคนช่วยอยู่ด้านล่างครับโอเคตีโกเลมไปด้านล่าง คนละไม้คนละมือ อุ้ยนี่ครับรู้มา อุดเลยโดนไป อุดรูครับต้องอุดรู เหลืออีก3 นาทีครับเหลืออีก3 นาทีเวลาตอนนี้เหลือแค่3 นาทีเท่านั้น ช่วยเพื่อนนักบา ไป บาไปช่วยอยู่ มา โอ้ช่วยกันอุดครับช่วยกันอุดอยู่ ปาไปช่วยแล้วครับ ปาไปครับปาไป คอยอุดรูให้เพื่อนนะครับ โอ้นับอุดรูอุดรูเลยอุดรู ลองไปดูเพื่อนนะโอ้โหเพื่อนเลื่อนรถครับเลื่อนรถต้องมาช่วยบ้างครับ ช่วยโอ้ยเพื่อนเจ็บครับเพื่อนเจ็บ อันตรายอันตรายอ๋อโดนลาวาเพื่อนโดนลาวา เพื่อนผมโดนลาวานะครับแย่เลยทีนี้ คอยอุดรูครับต้องให้คนนี้คอยอุดรูแทนนะครับ แย่แล้วครับแย่แล้ว มา มันผมเป็นคนต้องเป็นคนเคลียร์เองครับทีนี้ โอ้ยดีนะผลเยติครับผลเยติ ดีนะมีเพื่อนคนหนึ่งคอยช่วยครับ นี่โหไม่นะเพื่อนผม โอ้ยโดนครับโดน แอบยากครับแอบยาก ไม่นะ เพื่อนผมเขาโดนลาวาครับ ลาวาตรงพื้นตรงนี้นะครับ โอ้ไม่ ดีนี่ผลเยติครับใช้ได้อยู่ครับ ยังพอใช้ได้ครับ โดนไปโดนไป โดนยัด skill ครับผมใส่ skill อะ โอ้ ปกป้องครับปกป้อง ปกป้องไว้ สู้ๆนะเธอ อย่างนี้ครับที่มีเพื่อนหนึ่งคนคอยช่วยอยู่ครับ คอยครับคอยช่วยอยู่ โอ้ยมันดันครับมันดัน ใกล้ได้แล้วครับใกล้จบแล้วใกล้จบแล้ว เอ้ยโดนนะโดน โอ้ยโดนแล้วโอ้ย ใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้ skill ครับ โหมันพวกนี้มาเรื่อยๆเลยครับ เกือบแล้วเกือบเลื่อนรถครับเลื่อนรถ อย่างนี้นะ โอ้ยเลื่อนรถเลื่อนรถ เยติก็ได้อยู่ครับถือว่าใช้ได้ครับอุ้ยอุ้ย อุ้ยมอน เฮ้ย อุ้ยมาหลายตัวเลย10 วิสุดท้าย มาเรื่อยๆครับ โอ้เพื่อนผมหน้าบึ้งเลยครับโอ้โหไม่นะ มีเพื่อนอีกคนนึงมาคอยช่วยครับดีนะเขาเอาเขามาด้วยโอ้มาแล้วครับโอ้โห จบอีเวนต์แล้วครับตอนนี้ รีบรับไข่มังกรเลยครับตอนนี้รีบรับไข่มังกรเลย รับกระดูกรับอะไรให้เรียบร้อยเดี๋ยวผมจะไปทำอีเวนต์ด้านหลังต่อนะครับ ไป อีเวนต์ด้านหลังครับตอนนี้ถึงคราวของผมแล้วครับ ไปกันครับ ด้านหลังตรงนี้นะครับตามที่มันบอกเมื่อกี้เลย มีทางนี้ครับ อ้าวทำไมไม่ได้โอ้โห ว้าว มันคืออะไรกันน่ะ โอ้โห ขึ้นไปแล้วลงกลับมา เต็มตัวครับโอ้ อ๋อต้องมารัดตะเกียงนะครับ โอ้ โหเป็นโซ่ขึ้นไปครับ อ๋อไปให้ถึงด้านบนนะภายในเวลา5 นาที โหรีบไปเลย ต้องรีบไปครับรีบทำเวลา โอ้โห โหยากนะครับเนี่ย โอ้รีบๆครับโห กระโดดแบบสูงๆไม่ได้นะครับ ด่านนี้มันไม่ให้อนุญาตให้ใช้นะครับ โอ้โห ไต่โซ่ขึ้นไปครับ หุ้ยได้แล้วครับ1ตะเกียงโอเคเรียบร้อย ได้แล้ว1ตะเกียงครับนี่ตรงนี้โอ้โห ได้1ตะเกียงลงไปต่อครับลงไป อีกครับอีก ต่อไปตะเกียงสีแดงนะครับ โหนี่ครับเอาไปครับเอาไปรีบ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 เลย โหดีครับอุ้ย ไต่ขึ้นไปครับไต่ขึ้นไป ฮะอะไรนะครับ อ้าวรู้โดนเผาครับ เอื้อโอ้ต้องลงมาใหม่ครับโอ้โห ถ้าเป็นโดนเผานะครับมันก็จะต้องลงมาใหม่ครับ ต้องระวังหน่อยนะครับตอนนี้ รอบนี้ต้องระวังครับ เพราะตอนนี้มันมีเหมือนเป็น เผานะครับเผาเราด้วย โอ้โหเหลืออีก3 นาทีครับต้องรีบแล้วครับต้องรีบแล้ว ต้องรีบแล้วครับต้องรีบต้องรีบ โอ้ย รีบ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 ไปเลย ผมไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง ต้องไปด้านนู้นก่อนครับด้านนู้น อุบาด้านนี้ก่อนครับ อ๋อต้องอยู่นิ่งๆครับอ๋อต้องอยู่นิ่งๆให้ตะเกียงมันเหมือนเปิดโล่บาเรียให้เรานะครับโห รีบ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 เลยครับเหลือแค่2 นาทีเอง โอ้ยได้แล้วครับตะเกียงที่2ครับตะเกียงที่2ได้แล้วได้แล้วเหลืออีกหนึ่งครับเหลืออีกหนึ่งเร็ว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 ต่อไปครับตะเกียงสีเหลืองรีบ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  โอ้โหเลือดไม่รีเลยนะครับไปไปไป ไปต่อไปต่อ รีบรีบเลยครับรีบรีบเลย โอ้โห เพลงเร้าใจมากเลยครับ โอ้ ขึ้นต่อไปต่อไปต่อ เฮ้ยต้องอยู่นิ่งๆครับต้องอยู่นิ่งๆเนี่ยต่อต้องอยู่นิ่งๆจริงด้วยครับ อ๋ออย่างนี้นี่เองโอ้ อย่างดีครับโอ้โห อ๋อเรียนรู้แล้วครับเรียนรู้แล้ว ถือว่าใช้ได้ครับตอนนี้ ใกล้ถึงแล้วนี่ครับ โอ้ ใกล้ถึงแล้วโอ้โห ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว นี่ครับอันสุดท้าย ลิฟต์โอ้โหตรงนี้ประตูนี้เปิดครับเข้า โอ้ผ่านแล้วครับโอ้ตอนนี้ สำเร็จแล้ว โอ้โห เฮ้ยนู่นต้องอัปเกรดครับกดตรงนี้โอ้โหอลังการมากเลยครับ กดตรงนี้เหรอโอ้ปลดล็อกแล้วครับโอ้ ว้าว เมื่อแปลงร่างจะได้รับตัดสูงสุดรวมถึง damage และความเร็วเพิ่มขึ้น และฮิว 10% ด้วยโอ้ โหตรงนี้ต้องไปเล่นที่หลังครับโอ้ โหสำเร็จแล้วครับนี่โอ้โหมังกร V4 ครับโอ้โห เดี๋ยวผมไปแปลงร่างให้ดูก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไงนะโอเคครับเดี๋ยวผมจะมาสาธิตการแปลงร่างของเผ่ามังกรนะว่ามันจะหล่อเท่ขนาดไหนครับ V4 ไป มากันเลย ผมให้เพื่อนไปเปลี่ยนฝั่งมาครับเพื่อเป็นการทดสอบนะครับไป ลองแปลงร่างก่อนนะครับนี่ โอ้ ทดสอบโอ้ยลิงครับหลอดขึ้นครับหลอดขึ้น โอ้หลอดขึ้นไว้อยู่ครับหลอดขึ้นไว้อยู่ อ๋อฮะ ไม่ตายไม่ตาย โดนนะโดนโดน โอ้กายล่างครับกายล่างเฮ้ย อู้โดนนะโดนนี่ โอ้อะหลอดใจเต็มแล้วตอนนี้หลอดใจเต็มแล้ว อ้าวเอาใหม่เอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่ ตอนนี้ยังแปลงร่างไม่ได้ครับเอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่จนกว่าจะแปลงร่างได้ครับใกล้แปลงร่างได้แล้ว โอ้ โหโอเคแปลงร่างแล้วครับตอนนี้แปลงร่างได้แล้ว แปลงร่างแล้วครับโอ้โหโอ้ ยนี่ครับเผ่ามังกรโอ้มีวงรอบตัวเลยครับนี่ มีหางมังกรโผล่ขึ้นมาครับตรงนี้โอ้โห โอ้ยนี่ครับเป็นวงก็เป็นคล้ายๆกับวงมังกรครับนี่ วงรอบตัวเลยครับสุดยอดโอ้ ก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปการทำเผ่ามังกร
เดี๋ยวรอละ
V4 ของผมในวันนี้นะครับและวันนี้ผมก็สามารถทำเผ่า V4 มังกรสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับผมได้เป็น skill แปลงร่างได้แล้วนะครับ ได้อยู่ที่ tier 1ครับ ตอนนี้อยู่ tier 1เดี๋ยวใน part หน้าก็จะปลดล็อกเป็น tier 2 tier 3 tier 4 tier 5ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวรอติดตาม part หน้าเลยครับว่าผมจะทำ tier ต่อๆไปสำเร็จหรือไม่ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของผมนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย